คนเราต้องทำตัวเหมือนปุ๋ย ไปที่ไหนก็เจริญงอกงามที่นั่น ไม่ใช่ทำตัวเหมือนยาฆ่าแมลง ที่ไปที่ไหนก็วอดวายที่นั่น ถ้าเราเป็นคนรักไม่ได้ก็ให้เป็นแค่คนรู้จัก ถ้าเป็นแฟนกันไม่ได้ก็ให้เป็นเพื่อน ถ้าเป็นคนดีไม่ได้ก็อย่าเป็นคนชั่ว ถ้าเป็นคนทำดีไม่ได้ ก็อย่าระรานคนทำดี และถ้าเป็นมิตรกับใครไม่ได้ ก็อย่าไปเป็นศัตรูกับใคร นิ้วทั้งห้าของคนเราไม่เท่ากันฉันใด ความสามารถของคนเราก็ไม่เท่ากันฉันนั้น บางสิ่งที่เราขาดเขาอาจจะมี บางสิ่งที่เขาดีเราอาจจะด้อย คนเราเมื่ออยู่ร่วมกันต่างต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น จงเลือกที่จะไม่พูดบางคำ เลือกที่จะไม่ทำบางอย่าง เลือกที่จะไม่คบบางคน เลือกไม่ฟังบางเรื่อง เลือกไม่คิดบางอย่าง และเลือกที่จะไม่จำในบางสิ่ง และสิ่งที่เราควรทำให้ได้เสมอเวลาที่อยู่ร่วมกับผู้อื่น นั่นคือเราควรทำตัวให้เหมือนที่ชาร์จแบต เราควรเป็นพลังงานบวกให้ผู้คน และสามารถส่งต่อพลังงานบวกนี้ให้แก่คนที่อยู่รอบๆตัวเรา ให้เขาได้รู้สึกมีความสุข ให้ได้มีสุขภาพจิตที่ดี และมีแรงบันดาลใจ